เริ่มจากการที่อะไรตัดสินใจที่เราอยาก
ค่ะ
จากผันตัวมาเป็นนักแสดง
เป็นนักแสดง
ก็มีโอกาสค่ะ มีความฝันด้วยค่ะ เคยมีความฝันตอนเด็กแต่ว่าดันไปอยู่ในจอโทรศัพท์ แต่ว่าวันนี้พอได้มีโอกาสก็เลยได้มาอยู่บนจอทีวีนะคะ
มันปรับตัวยากไหมครับเพราะว่าเราเป็นยูทูบเบอร์แล้วพอมาเล่นละครมันต้องเป็นแบบมีหลายๆซีนที่เป็นแบบเอา character ของตัวละครออกมาอะไรเงี้ย
อืม ปรับตัวยากไหมก็คือต้องปรับตัวค่ะ เพราะว่าการทำงานก่อนหน้านี้เราทำออนไลน์ แล้วก็เราเราเป็นคนเหมือนทำงานเป็นคนคุมงานถ่ายงานเองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าปรับมาจากตอนนั้นเอ้ยจากจากตรงนั้นก็คือเรามาทำงานกับพี่ๆอะค่ะ แล้วก็พี่ๆด้วย <laughs> มีพี่ๆนักข่าวมีพี่ๆอะไรที่เราจะต้องมาอัปเดตอยู่ตลอดค่ะ อืม
ยากไหมครับสำหรับการมาเป็นนักแสดงวันนี้บวงสรวงแล้วได้เจอพี่ๆด้วยอะไรอย่างงี้ด้วย
ยากไหมคะ ตอนนี้คือยังไม่ยากเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดกล้องแล้วก็เข้าไปถ่าย แต่ว่าคิดว่าน่าจะสนุกนะคะแบบ
สรุปเราคือเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงของ
ใช่ใช่ใช่ค่ะเซ็น
ที่นี่เลยใช่ไหมครับ
อะไรที่ท
สัญญากับช่องสาม
อะไรที่มันทำให้เราสนใจที่สุดเขาติดต่อมายังไง
สามปีค่ะ ก็ไปกินข้าว <laughs> ไปกินข้าวแล้วไปทำผม หนูต้องเล่าถึงขนาดนั้นเลยปะ
อันนี้คือยังไงใครเป็นคนทับทามหรือว่า
คือ
เจอพี่เอสุภชัยเกี่ยวด้วยไหมกับ
อืมพี่เอสุปชัยคือเข้ามาดูมาคุยอะค่ะมามาคุยให้แต่ว่าน่าจะมาจากที่หนูไปกินอาหารร้าน Nice to meet you แล้วก็คือเจอพี่เกดค่ะ แล้วก็เหมือนกิจเพื่อนใช่ไหมคะ แล้วเขาก็บอกว่าเออช่วงเนี้ยเก๋อะไม่ค่อยทำ YouTube ก็เลยเอออยากจะลองเข้ามาในวงการแล้วแบบมาเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเหมือนพี่เขาก็เลยแบบ เห็นว่าเราทำ YouTube ทำออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คงแบบว่าอยากให้โอกาสให้เราแบบมาเล่นละคร
อ่ะไม่งั้นถ้าพูดถึงใน part ของการแสดงเรา
ค่ะ
ต้องไปฝึกซ้อมแค่ไหนหรือเรามี skill แค่ไหนกับการเป็นนักแสดง
ฝึกซ้อมที่ไหน คือมีเรียนเรียนการแสดงไปด้วยแล้วค่ะ กับเอ่อคอร์สของครูง้ออะค่ะ
อืม
ใช่
อันนี้คือเรียนมาก่อนหน้านี้ที่เราเล่นหนังป่ะ
กับพี่ด้วย
หรือว่าพอเซ็นสัญญาแล้วก็เรียน
ครับหรือว่าเพิ่งมาเออ
เพิ่งจะมาเรียนค่ะ แต่ว่าเรียนจบไปแล้วค่ะ
อ๋อ
สิบสอง ครั้ง
อ่ะเป็นยังไงบ้าง
ครั้งละสามชั่วโมงอัดแน่นค่ะ
เออเออ
เป็นไงบ้าง
<laughs> ก็รู้สึกว่าได้อะไรจากที่ที่เรียนก็คือเหมือนมันมีความคมแล้วก็ความเข้าใจตัวละครว่า อย่างเช่นทำไมคนนี้คิดแบบนี้ คือทุกคนก็คิดว่าตัวละครตัวเราเป็นเป็นคนที่ดี แต่ว่าทำไมมันมันดูขัดแย้งกัน ก็อาจจะแบบคนนี้อาจจะดีสุดโต่งไปทางนี้ คนนี้อาจจะแบบคิดอีกทางหนึ่งเราก็ค่ะ มองกลางนะคะ
ยังไม่ชิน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 
โอ้ย มองไหนกล้องไหนอะมีกล้องเยอะมากเลย
มองกลางเลยลูกมองกลาง
อ่ะแล้วต่อครับ
ค่ะ ค่ะพี่ก็
อืม
อืม ก็ได้ได้หลายอย่างค่ะ จากที่เรียนการแสดงค่ะ
อืม
จริงๆสำหรับเก
ต้องได้อยู่แล้ว
คิดว่ามันยากไหมกับการที่พอยูทูบเบอร์มันเป็นตัวเองแต่พอเล่นละครมันต้องเป็นตัวคนอื่นมันจะต้องแบ่ง
ใช่ใช่
part ยังไงกับชีวิต
มีความตอนเนี้ยหนูอ่ะจะต้องเป็นผักบุ้งใช่ไหมคะ แต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าผักบุ้งเนี่ยเขาต้องทำอะไรยังไงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคิดว่าถ้าเรากล้องมา ห้า สี่ สาม สอง action เราอาจจะสวมวิญญาณผักบุ้งก็ได้
กดดันไหมครับเพราะว่าเรื่องแรกก็ประเดิมเป็นนางเอกเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมคิดว่าถ้าพักผ่อนเยอะๆ แล้วก็อ่านบททำการบ้านน่าจะไม่กดดันค่ะ
อ๋อแต่ก็คือตอนนี้ยังไม่กดดันใช่ไหม
ยังค่ะยังแต่มีความตื่นเต้นหนึ่ง
จริงๆมันเตรียมใจไหมด้วยความที่เรามีพื้นฐานจากคนชื่นชอบเราความเป็นยูทูบเบอร์แต่พอเรามาเล่นละครมันเขาเรียกมันคนละ target กันอะ
อืมก็มีความคนละ target กันก็ แต่ว่าเขาแบบเหมือนเขารอดูเรา เพราะว่ามีคอมเมนต์มี feedback มาว่า เออ ไม่ได้ดูละครมานานมาก เป็นแบบว่าหลายปีแล้วอะไรเงี้ยจะกลับมาดูละคร อยากจะมาดูเออเก๋ไก๋
ในอีกลุคหนึ่ง
เล่นละครใช่อีก look หนึ่งก็เปลี่ยนไปเลยจากเก๋ไก๋ยูทูบเบอร์
เออ
กดดันไหมพอเขาจะตั้งความหวังว่าอยากดูเรา
ตั้งความหวังไว้สูง
นิดนึงนิดก็มีความหวังแต่ว่ามีก็ดีแล้วค่ะ ก็ดีกว่าหมดหวังอะ
เออ
แต่หนูคิดว่าหนูยังติด character ของ YouTube มาใช้ในการแสดงไหมครับเพราะว่าเห็นมันมีการแบบอารมณ์อะไรหรือว่ามันเป็นเพราะบทจากเรื่องนี้
อืมใช่ใช่ ความที่ผักบุ้งเขาเป็นคนแบบ alert alert อย่างเงี้ยคือเขาเป็นคนมองโลกบวก แล้วก็เป็นคนเหมือนคิดแล้วก็ทำแล้วก็พูดแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีความคล้ายๆนิสัยลุยๆ แล้วก็ทำงานเก่งเหมือนกันเลยค่ะ
อันนี้คือเป็นตัวเองเลยหรือว่า
เป็นตัวผักบุ้งแล้วก็ตัวหนูก็เก่งด้วยนะคะ
โชคดีที่ก็คือ
<laughs> ทำงานเก่งทำทุกอย่าง
ก็คือว่าโชคดีบทบาทมันไม่ได้ไกลตัวเรามาก
ใช่ใช่ใช่บทบาทเรื่องแรกยังไม่ไกลตัวมาก
อ่ะจริงๆเตรียมใจกับน้อมรับคำกระแสวิจารณ์ยังไงบ้าง
อืม
อ๋อ ก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดอะแต่ว่ากระแสวิจารณ์ยังไงก็ ก็ก็ได้ค่ะ ก็แบบเขาดูเขาวิจารณ์ได้วิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ย
มีมีเห็นคอมเมนต์บ้างไหมครับว่าหลายๆคนอ่ะอ่ะฮือฮาแหละว่าเราจากยูทูบเบอร์มาเป็นนักแสดงเป็นนางเอกเต็มตัวใหม่แกะกล่องเลยอะไรเงี้ย
อืม
คนก็จะมีแบบเสียงแตกอะไรเงี้ย
เสียงค่ะ
อืมได้
คอมเมนต์ตรงนี้นั่น
อืม
มีค่ะมีก็เขาก็ส่งกำลังใจให้เยอะมากเลยนะคะแบบว่าจากที่เราทำ YouTube อะแล้วคือ <laughs> เราไม่ค่อยลงคลิปอะแล้วเขาแบบว่า เออถ้ามีคนที่เห็นว่าเรามีเหมือนแบบ
มีของ
มีเออมีของอะไรเขาบอกพี่เขาบอกอย่างงี้น้องๆเขาบอกอย่างงี้เขาก็เลยหนูคิดว่าเขาน่าจะไม่กดดันเขาน่าจะส่งกำไรกำลังกำไรกำลังใจเชียร์ให้เรามากมากมากกว่า
มีของในตัวเอง กำลังใจ
อ่าแล้วณตอนนี้ชินหรือยังกับคำว่านางเอกช่องสาม
ค่ะก็พูดบ่อยๆก็เขินอยู่นะคะแต่ว่าจะพยายามรับความชมจากทุกคนแล้วก็คำเชียร์ค่ะ
คือหลังจากนี้ก็คือ YouTube เราอาจจะคือน้อยลงไปเลยเพราะว่ามาโฟกัสที่ละครเป็นหลัก
มีค่ะยังทำอยู่ค่ะ
แต่ว่าจะน้อยลงกว่าเดิมปะครับ
ก็แบ่งเวลาใช่ใช่อาจจะน้อยลงคือ
อัปเดต
ไม่รู้จะน้อยลงไปมากกว่านี้แล้วหรือเปล่า <laughs> ช่วงนี้ก็น้อยมากก็
เพราะว่าเรา
แทบจะไม่ทำเลย
เออ
ค่ะก็แบ่งเวลามาค่ะ แบ่งมาแล้วก็มาเรียนมาทำอะไรเงี้ย
พี่ขอถามถึงสาเหตุหลักๆที่ทำไมถึงตัดสินใจในการเซ็นสัญญากับช่องเนี้ยเพราะว่าเป็นเพราะว่ามันเป็นความฝันเราจริงๆเลยใช่ไหม
หรือว่ามัน
ยังไม่เคยทำค่ะ รู้สึกว่าอ่ะถ้ายังไม่เคยทำงั้นงั้นลองก็ได้
อืม
เป็น YouTube ยังทำได้ค่ะ สนุกสนาน เดี๋ยวรอแบบว่าเออนักแสดงหน้าใหม่ๆ ในช่อง YouTube <laughs> ใช่
อืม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 ครับแล้วมีที่ปรึกษาที่ดีไหมครับเขาให้กำลังใจยังไงบ้าง
ปรึกปรึกษาที่ดีมีค่ะตึกปรึกษาตัวเองด้วย
ที่วิปรึกษา อ๋อแล้วแล้วพี่ปรึกษาคนข้างคนคนคนสนิทไหมครับ
คุยคุยเอ้ยว่าไงดี เอ้ยสนิทหลายคนอยู่นะสนิทแค่ไหน
ให้พี่เอ่ยชื่อเลยไหม
อันแน็กเขาช่วยอะไรเราบ้าง แน็กเขาช่วยติวยังไงบ้างเพราะเขาก็เป็นนักแสดงชั้นนำ
เออนักแสดงมาก่อน
เขา อ๋อก็ภาพรวมค่ะพี่ภาพรวม enjoy เป็นคนตลกตลก
เออ
อยู่ด้วยตลกสนุกสนาน
บอกเขาไหม เราเราแจ้งให้เขาทราบไหมว่าตอนที่เราจะเป็นนางเอกอ่ะเราเซ็นสัญญาเขาว่ายังไงบ้าง
ค่ะ เขาก็ทราบค่ะ
เขาดันไหมเขาแบบเชียร์ไหมเต็มที่
เขาก็วงการบันเทิง <laughs> เขาเข้ามาลองดูถ้าตัวอยากทำอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออ
อยากลอง
<laughs> แต่เขามีเชียร์หรือสนับสนุนหนูไหมว่าเออทำเลยมันเป็นสิ่งที่เธอรักอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เขาก็เขาเห็นว่าถ้าเราอยากทำก็เออลองดู เพราะว่า
อืม
เรายังไม่เคยทำยังไม่เคยลองใช่ไหมคะแต่ถ้าถามว่าเขาก็อยากให้ร้องเพลงทำเพลงด้วยกันแล้วก็ถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเพราะว่างานเข้ามาเยอะขั้นนั้น
เออ เออเพราะว่างานคู่ติดต่อมาเยอะเขาดีใจไหมครับที่มีแฟนเป็นนางเอก
ใช่ใช่ทำงานเก่งมาก ค่ะดีใจหรือเปล่าต้องถามเขาถามหนูด้วย
ในในในความรู้สึกหนูอะเขาดีใจไหมที่มีแฟนเป็นนางเอกแล้ว
<laughs>
<laughs>
ค่ะหนูดีใจที่หนูก็ได้มา
อ่า
<laughs> หนูดีใจ
แล้วหลังจากนี้อะงานที่รับไว้อะครับเป็นงานคู่ที่เกี่ยวกับเรื่องพงเรื่องเพลงอะไรอย่างเงี้ยมันจะติดสัญญากับทางค่ายหรืออะไรไหมครับมัน
ค่ะ
จะต้องมี limit ไหมครับในการ
ก็ต้องดูเป็นตัวตัวงานค่ะว่าอันไหนติดหรือว่าเราเราจะรู้แล้วว่าเออตัวนี้เราติดนะอ่ะตัวนี้เราทำได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ ตั้งแต่เปิดตัวคบกันมาก็เหมือนงานคู่ติดต่อมาเยอะมีคนเชียร์ให้ทำคลิปด้วยกันเยอะมากเลยเป็นยังไงบ้างเก๋ไก่
ค่ะ ใช่ก็ ก็มีไลฟ์คู่อะไรอย่างเงี้ยไลฟ์คู่ไปแล้วแล้วก็
อืม
อื่นๆนะคะต้องถามผู้จัดการค่ะว่าแบบมีอะไรจะให้ดูให้ชมแต่ว่าตอนนี้ก็ หลักๆคือเราเข้าวงการมาก็ ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง <laughs> ใช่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 
ทำตัวยังไง แล้วกลัวเรากลัวไหมว่าหลังจากนี้เขาจะนอยไหมเพราะว่าเรางานต้องเยอะขึ้นแล้วแหละเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีเวล
เขาก็งานเยอะเขาก็งานเยอะเหมือนกัน
เราจะมีเวลาเจอกันบ่อยไหมมากขึ้นไหมครับทั้งคู่
ค่ะ ก็เจอเจอกันบ้างไม่บ่อยก็ดีค่ะบ่อยก็ได้ไม่บ่อยก็ดีก็ภาพรวมอะค่ะพี่แบบว่า
ทำไมอ่ะ <laughs> มัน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 วุ่นวายเหรอเวลาเจอกันนะ
คะ คือถ้าไม่เจอกันน่ะมันก็คิดถึงกันได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ ต้องคิดถึงนี้ไว้เอาไว้คิดถึง แบ่งเวลาไว้คิดถึงกันบ้าง
เออแต่เวลาเจอกันชอบไลฟ์แล้วชอบมีการ shot feel กันเกิดขึ้น เรากับเขาใครส่วนมาก shot feel กัน
ค่ะ ก็พากันช็อตมาก็ช็อตกลับอะค่ะพี่
เออ
จับมาจับกลับให้โก
ก็คือ เหมือนน่าจะเราน่าจะคุยเล่นเป็นเหมือนเป็นมุกเป็นอะไร เพราะว่าบางทีแบบถ้าแบบ คุยกันเรื่อยๆเรียบๆอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่มีเขาเรียกว่าเมโลดี้ไม่ใช่ เป็นแบบ mood เหรอคะ
อ่า
<laughs> น้องยังไม่ชินน้องยังไม่ชินน้องยังไม่ชิน
มองบวกมาก
ไม่มีใครห้ามใครเลยใช่ไหมตอนอยู่ด้วยกันแล้วพากันหลุดโลกกันทั้งสองคนเลย
ก็พยายามห้ามแล้วแต่มันห้ามไม่ได้
เราคิดว่าเราเข้ากันได้ดีไหมครับเพราะว่าแต่ละคนมันมัน character ต่างกันหนู alert เขาเป็นคนพูดง่ายๆบ้าๆบอๆแต่ที่ออกสีแบบว่าก้านโล่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นคนน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเออคิดว่าเราเข้ากันได้ดีปะ
ค่ะ ใช่ใช่ เรา เราเข้ากันได้ดีไหม
โดนแล้วเนี่ยกูจะโดน
ก็ enjoy ค่ะ enjoy กับความสัมพันธ์นี้ค่ะ ก็ถ้ามันจะเป็นยังไงก็เป็นเรื่องของ
อ่ะ
ในอนาคตขอเป็นเรื่องของอดีตได้ไหมไม่ใช่
ไม่ได้ค่ะ
อนาคต
เออเป็นเรื่องของอนาคตไปค่ะ
เพราะอดีตเขาเคยจีบเราใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
เขาบอกเขาเคยจีบเราครั้งหนึ่งแล้วจีบไม่ติด
ใช่ค่ะ ก็คือ ก็มีจีบคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ แล้วเขาได้พาไปรู้จักกับญาติเขาไหมอย่างน้อง
เจอเคยเจอค่ะเคยเจอใช่เคยเจอ
อาเธอร์เอยตัวเงินตัวทองอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นญาติเหรอคะ
เคยเจอไหมเคยเจอเคยเจอสัตว์ที่เขาเลี้ยงไว้ไหม
หนูเจอ
ก็มี ก็มีเยอะ
เจอสัตว์อะไรแปลกๆบ้างลูก
เขาจับตุ๊กแก จับตุ๊กแกมาให้หนูแล้วหนูก็แบบ
เออ
มันทำอะไรมาสวัสดีตอนเช้าเหรอหรือว่าไง
คือเขาบอกว่าลองให้ตุ๊กแกอะแตะที่ตัวแตะที่หน้าไหมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้พูดได้ไหมคะ
ได้พูดไปแล้วค่ะพูดไปแล้วค่ะ
เขาจะดูไม่ดีหรือเปล่าคะ ไม่แล้วหนูก็แบบก็แม่พี่แม่ของพี่แน็กค่ะ ก็อยู่ด้วยแล้วหนูก็แม่ไม่เอาหนูไม่เล่นไม่เล่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เรากลัวบ้างไหมอ่ะกลัว
เพราะหนูกลัวกลัวค่ะ ไม่กลัวได้ไงคะพี่เขาจะเอาเท้าตุ๊กแกเขาบอกว่ามันเท้ามันหนึบมาก
อ่า
ไม่งั้นมันจะเกาะกำแพงได้ไงลองมาเขาเหมือนแกล้งอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าพอเขาแกล้งอย่างนี้มาเรารู้สึกยังไงกับมุกนี้ของเขา
หนูก็คิดว่าทั้งซอยหรือทั้งน่าจะต้องได้ยินว่าแบบ เพราะว่าเราเป็นคนมีเสียงไงคะ
เออ
เราก็ใช้เสียงในการร้องเพลงแล้วต้องวอร์ม
เออ
อืม
ต่อไปเราจะตั้งรับกับสัตว์ที่มันอาจจะ up level กว่าตุ๊กแก
ไม่ตั้งรับค่ะอย่าแบบอย่าแกล้งอย่าแกล้งกัน
เราบอกเขาไหมครับเราบอกเขาไหม
เราแจ้งเขาให้ทราบไหมว่าไม่ต้องพาเพื่อน
เขาก็รู้แล้วแหละหลังจากที่เหตุการณ์นั้น
มี
ใช่
อืม
บอกเขาไหมว่าสัตว์ชนิดไหนว่าห้ามมายุ่งกับเราเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้าถ้าเกิดว่ามองดูเราไม่ได้แบบว่า แบบไม่ชอบไม่อะไร แต่ถ้าจะเอามาแกล้งอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกกลัวที่แบบว่า เดี๋ยวเผื่อเขากัดหรืออะไรอย่างเงี้ย คนนะ ไม่ใช่ superwoman จะรักษาแผลได้
เรางอนเขาบ่อยไหมเวลาเขาแบบว่าบางทีอาจจะแกล้งเราอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็ คือหนูคิดว่า แกล้งๆกันก็น่ารักสนุกค่ะ ถามว่างอนไหมก็ พี่อย่าแกล้งบ่อยละกัน <laughs> ก็อยาก
เขาฟุ้งฟิ้งกับเราไหมคะ
อืมมีมีบ้างค่ะเขาก็จะแบบอืมมีฟุ้งฟิ้งแต่ว่าน้อยค่ะ
อืม
น้อย
<laughs> ส่วนใหญ่พี่เขาเป็นยังไงพี่เนี่ยพี่เขาเป็นยังไง
ส่วนมากอะค่ะ
คุณว่าเห็นไหม
เออ ส่วนมากเขาก็จะอะไรเตรียมของนู่นนี่นั่นแล้วก็ไปตกปลา
อันนี้คือทำคอนเทนต์หรือเปล่าหมายถึงว่าเขาเตรียมของเพื่อทำคอนเทนต์อะไรอย่างงี้ป่ะ
ตกปลาตกกุ้ง ค่ะ อืมเหมือนเขาน่าจะ หนูไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่อะแต่เขาก็แบบว่า ไม่นอนอะตอนนั้นอะคือเขาไม่นอนจริงๆอะคือแบบ
เขาหนูแต่ว่าหนูรับไลฟ์สไตล์เขาได้ใช่ไหมในสิ่งที่เขาเป็นแบบนี้นะตอนนี้
ตอนนี้อะค่ะหนูว่าก็แปลกดีค่ะก็ เป็นคนพิเศษแปลก
อืมไม่งั้นพี่ถามเหมือนกันเราชอบลุคแบบไหนลุคที่เป็นอยู่นะวันนี้ที่เขารับงานหรือลุคที่ก่อนที่เขาไม่รับงานเลย
ๆค่ะ เป็นแบบไหนก็ได้ค่ะเป็นแบบแบบที่เขามีความสุขค่ะ
คือยังไงหนูก็รักเหรอ
ถ้าเรา <laughs> เอ้ยคือถ้าเขาถ้าถ้าเขาเป็นแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นลุคไหนอะไรเงี้ยเราก็ชอบ
เอาเอา อ่า แต่พอตอนนี้เขากลับมาหล่อเฟี้ยวคนกรี๊ดสาวกรี๊ดเรารู้สึกยังไง
ห่วงไหม
ไม่ห่วง
แต่เราเลิกรักนะ
หล่อเหรอเลือกรักเหรอ
เออสายตาเราดูมีเออจับเราห่วงเขา
ชอบ
ห่วงปะห่วงปะ
ห่วงไหมกับลุคที่เขาถอดเสื้อถ่ายผลิตภัณฑ์กับ
ค่ะ
เออลุคร้อนเงินน่ะ
ใส่ใส่บ้างเสื้อ
อ่า อาจจะอย่างเงี้ยแสดงว่าห่วงนิดหน่อย
ค่ะก็แบบของดีอย่าไปโชว์เยอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เอ้ย
ไม่แบ่งปันเหรอไม่แบ่งปันเหรอ
อะไร
เอาเรามีพิรุธค่ะ
ไม่โอย
อะไรเหรอ
นางบอกว่าได้ ไม่ห่วงก็ได้ใช่ปะ
เออ
ห่วงก็ได้ค่ะ
ไม่
ไม่ทันแล้วค่ะ จริงๆเรากดดันมาพอคนจับตามองคู่เราด้วยความที่คนนึงก็ดังฝั่งหนึ่งเราก็ดังในยูทูบเบอร์อย่างเงี้ยมันกดดันมาพอคนจับตามองมีทั้งการเปรียบเทียบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืมกดดันไหมคะคือ ไม่ค่อยได้คิดถึงเรื่องนั้นนะคือควรจะคิดทำงานแบบว่าที่เป็นสร้างสรรค์แล้วก็สนุกแล้วก็อะไรที่ทำให้คนดูมีความสุขคือ
แต่เหมือนพอเรา
โฟกัสตรงนั้นมากกว่า
แต่เหมือนพอเราเปิดตัวคบกันคนก็เชียร์แบบ
มีข่าวมีอะไร
ค่อนข้างฮือ
เออ
ใช่ใช่ใช่ก็เห็น
ฮามันก็มีอาจจะมีการไปเปรียบเทียบกับอีกคู่
อ๋อ
กับเออ
หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเรา
อ๋อปกติค่ะมีการเปรียบเทียบเป็นเรื่องปกติทำให้เออเราจะได้
เออ
push ตัวเองว่าแบบ
เออ
เออ ออกมาทำอะไรที่มัน
มันเลยทำให้ดูเหมือนเป็นการ ตีกันไปตีกันมาระหว่างแฟนคลับเขากับแฟนคลับเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตรงนี้เราอยากจะแจ้งให้ทราบยังไงบ้าง
อยากแจ้งให้ทราบ แจ้ง
กับคนบางคนที่รู้สึกว่ายังไม่ move on กับเรื่องที่แบบว่า
ก็ คนดูก็อยากแจ้งคนดู enjoy ค่ะก็ enjoy คือสนุกสนานแบบว่าเออพอประมาณแบบว่าดูเพื่อความสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่หนูไม่ได้นอยกับสิ่งที่เขาโยงแล้วเปรียบเทียบใช่ไหมครับ
นอยใช่ไหมคะไม่ไม่ค่ะ
แสดงว่าเราก็ มีความสุขในความรักครั้งใหม่เนอะ
happy
ฮิปปี้ happy กินข้าวอร่อยค่ะ
เออ
โอเค
ค่
โอเคขอบคุณ
ครับ
ะ
ครับ
อ่ะแค่นี้ใช่ไหมคะ